نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقد قال الله تعالى في كتاب كريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقال تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته سبحانه وتعالى จงประสบแด่พี่น้องทุกท่านอัลฮัมดุลิลลาห์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ในความเมตตาของพระองค์ขอชุกรต่อพระองค์ในวันเวลาต่างๆที่เราใช้ชีวิตอยู่บนหน้าโลกดุนยานี้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์พี่น้องครับชีวิตของเราเราต้องสร้างตัวเองหรือทำอย่างไรให้เรามีคุณค่าให้แก่ตัวเองให้ได้มากที่สุดคุณค่าในที่นี้ก็หมายถึงให้เราเป็นบ่าวที่อิบาดะห์เคารพภักดีต่อพระองค์เราอย่าเป็นบ่าวที่ละเมิดและก็ฝ่าฝืนต่อหลักการของพระองค์นี่คือเป้าหมายที่ดีที่สุดให้แก่ตัวของเราฉะนั้นในความเป็นอยู่บนหน้าโลกดุนยานี้มันมีสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่พยายามที่จะทำให้ตัวเราได้รับความผิดความบาปนั่นเองหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันการที่เราได้เห็นคนหนึ่งได้ดิบได้ดีหรือว่าคนคนหนึ่งมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าตัวของเขาแล้วก็พยายามที่จะกีดกันแล้วก็ขัดขวางไม่ให้เขาได้ดิบได้ดีนี่แหละคือการอิจฉาริษยาในหมู่บรรดามนุษย์ด้วยกันเองฉะนั้นอิสลามก็พยายามที่จะ บอกและกล่าวกับพวกเรา ให้ระมัดระวังในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำให้ความดีของเราเนี่ยค่อยๆลดน้อย ถอยลง ในแต่ละวันในแต่ละวัน ฉะนั้นวันนี้เราบอกว่า เราอีหม่านแข็งแล้วเราอีหม่านถูกต้องแล้ว และเรารักษาละหมาดอย่างดีแล้ว แล้วก็ปฏิบัติอื่นๆที่เป็นข้อใช้ อย่างดีแล้ว แต่บางสิ่งบางอย่าง เพียงเล็กๆน้อยๆเราก็ยังคงปฏิบัติอยู่ ซึ่งการอิจฉาริษยานี้ บางครั้งมันแสดงออกด้วยการกระทำ หรือบางครั้งแสดงออกใน จิตใจของเขา คิดที่จะ อิจฉาริษยาแม้กระทั่ง บุคคลอื่นๆทั่วไป และแม้กระทั่ง คนที่เป็น พี่น้องสายเลือดเดียวกันเองนี่แหละ อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันในความ ดีงาม ของพวกเขาหรือว่าในความ รูปร่างหน้าตาสัดส่วน ความขาวความหล่อความสวย มีการอิจฉาในหมู่พี่น้อง สิ่งต่างๆเหล่านี้ เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตที่ผ่านมา และอิสลามก็พยายามที่จะบอกให้แก่เรารู้ว่าการอิจฉาริษยาเนี่ยมันเป็น สิ่งที่จะเกาะกินความดีของเราหมด จนกระทั่งไม่เหลือความดีอยู่เลย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องระมัดระวัง ปกป้องตัวของเราไม่ให้มีการอิจฉาริษยา ฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมา อิบลิสซึ่งที่เรารู้กัน เป็นหัวหน้าของชัยฏอน เป็นผู้ที่คอย ล่อลวงหลอกลวง ไปสู่ความชั่วต่างๆนี่คืออิบลิส อิบลิสอิจฉา นบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ซึ่งเป็นที่รู้กันแล้วว่า นบีอาดัมก็คือพ่อของเรา บรรพบุรุษของเรา ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา อิบลิสอิจฉา เพราะว่าหลายๆอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้แก่นบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ให้นบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม เป็นที่อะไร อัลลอฮฺสร้างด้วยกับมือของพระองค์เอง แล้วก็อัลลอฮ์ให้เกียรติต่อนบีอาดัมให้ได้รู้ถึงนามชื่อต่างๆทั้งหมด แล้วก็ให้ <coughs> มาลาอิกะห์บรรดามาลาอิกะห์เนี่ยสุญูดต่อนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามและผลสุดท้ายนบีอาดัมได้อยู่สวงสวรรค์ของพระองค์ นี่คือความอิจฉาที่เกิดขึ้นระหว่างอิบลิสกับนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกบอกว่า ฟะซยดันมะลาอิกะตุกุลลุฮุมอัจมะอูน อิลลาอิบลิส บรรดามาลาอิกะห์ทั้งหมดเนี่ยได้สุญูดต่ออาดัม อิลลาอิบลิสนอกเสียจากว่าอิบลิสเท่านั้นไม่ยอมสุญูดอาบาอัยยะกูนะมะอัสซาญิดิน ปฏิเสธไม่ยอมสุญูด ไม่ยอมที่จะเป็นคนหนึ่งที่ร่วมกับบรรดาสุผู้ที่สุญูดทั้งหลายอาบาวัสตักบาระ ปฏิเสธแล้วก็ยังเย่อหยิ่งจองหองตะกับบร วะกานะมินัลกาฟิรินแล้วก็อิบลิสก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา นี่คือเหตุการณ์ที่อิบลิสบอกว่าตัวเองเนี่ย ดีกว่านบีอาดัม ถูกสร้างมาเป็นสิ่งที่ดีกว่า นี่คือความความยิ่งความโอหังของอิบลิสซึ่งมีการอิจฉาเกิดขึ้นในในยุคนั้น ต่อมา ลูกของนบีอาดัมเอง ที่นบีอาดัมและก็นางฮาวะได้คลอดออกมาซึ่งเป็นฝาแฝด แฝดชายสองแฝดชายแล้วก็แฝดสองคู่ กอบินแล้วก็ฮาบิน ซึ่ง มีความอิจฉาต่อพี่น้องของตัวเอง ในการที่นบีอาดัมได้ทำการจัดให้มีการสมรสกันเกิดขึ้นให้สลับคู่ กอบิน กับน้องสาวฮาบินแล้วก็น้องสาวสลับคู่กันโดยกอบิน ไปแต่งกับน้องสาว ของฮาบิน น้องของฮาบินก็ไปได้ กับพี่สาวของกอบิน ซึ่งสลับคู่กัน ซึ่งกอบิน ได้ น้องสาวที่สวยกว่า ฮาบินก็จึงเกิดความอิจฉาริษยาเกิดขึ้น จนกระทั่ง เข่นฆ่ากัน จนกระทั่งเสียชีวิต นี่คือความอิจฉาที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งลูกหลานของนบีอาดัมเองในอดีต จนกระทั่งในปัจจุบันนี้ เราก็เป็นคนหนึ่งจากบรรดาลูกหลานของนบีอาดัมเช่นเดียวกัน ที่ ยังมีการอิจฉาริษยาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอิสลามจึงหาทางป้องกัน วิธีการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดขึ้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนแล้วก็สอนให้กับพวกเรา บอกว่า ลาตะฮาซะดูพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ อิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน วะลาตะบากอดู พวกท่านทั้งหลายอย่าได้โกรธและเกลียดซึ่งกันและกัน วะลาตะนายะชู พวกท่านทั้งหลายอย่าได้สอดแนมซึ่งกันและกัน วะลาตะดาบารูและก็พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ ผินหลังให้กันและกัน วะกูนูอิบาดัลลอฮ์อิควานะ และนบีได้กล่าวไว้ตอนท้ายของหะดีษบอกว่า จงเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่ เป็นพี่น้องกันรักกัน ให้ความ เอ็นดูซึ่งกันและกัน นี่คือสิ่งที่อิสลามได้สอนเอาไว้ เพราะในหัวใจของแต่ละคนนั้น ที่อัลลอฮ์ได้สร้างมาแล้วมันมีความแตกต่างกัน ในทางด้านรูปร่างสรีระ ตำแหน่งเกียรติยศ ในแต่ละบุคคลซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ในวันนี้ เราเป็นบ่าวผู้ที่ต่ำต้อย และบ่าวอีกคนหนึ่งซึ่งมีฐานะที่ที่สูงกว่าแล้วก็ที่ดีกว่ามีเกียรติกว่า ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงเกิดการอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน ถ้าว่าวันนี้เรา เรียนรู้ทำความเข้าใจ ในเรื่องราวของศาสนาแล้ว เราจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ให้การอิจฉาริษยาเกิดขึ้นในหัวใจของเราอย่างแน่นอน เพราะนบีเตือนไว้อีกหะดีษหนึ่งบอกว่าอียากุม วัลฮะซัด พวกท่านจงระมัดระวังในเรื่องของการอิจฉาริษยา ให้ระมัดระวัง เป็นการเตือนว่า เราอย่าเป็นคนหนึ่งทำให้หัวใจของเรามีการอิจฉาริษยาเกิดขึ้น ฟะอินนัลฮะซัดะ ยะกุลุยะกุลุลฮะซะนาต เพราะการอิจฉาริษยานั้นมันจะ เกาะกินความดีต่างๆกะมาตะกุลุนนารุลฮะตับเปรียบได้ดังเช่นไฟที่มันกินฟืน นี่คือ สิ่งหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังบอกว่า ความอิจฉาริษยามันจะเกาะกินความดีของเราเล็กๆน้อยๆที่เราสะสมเอาไว้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่า นั่นความดีของเรามันหมดแล้ว เพราะหัวใจของเรามีแต่การอิจฉาริษยาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ในความเป็นอยู่ของเรา เราต้องชุกรและขอบคุณต่อพระองค์ เพราะในความแตกต่าง ที่ไม่เหมือนกับบางคน หรือบางคนเหมือนกัน แต่มีความแตกต่างกันบางสิ่งบางอย่างนั่นคือฮิกมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้กับพวกเขา วันนี้เรามีความยากลำบากเรายากจน ในความยากจนนี้แหละมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีแก่เราก็ได้ ให้แก่ตัวของเรา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีฮิกมะห์มีเหตุผล มี สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กำหนดเอาไว้แล้วโดยที่เราไม่รู้ว่า ความจนของเราเนี่ยแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วให้กับตัวของเรา แต่อีกบางคน เขากลับใช้ชีวิตอย่างหรูหรา อย่างฟุ่มเฟือยอย่างมีฐานะ แต่ความมีฐานะของเขา เขาอยู่ใน กฎกติกาของอัลเลาะห์แต่อีกบางคนหนึ่งก็ไม่ได้อยู่ในกฎกติกาของพระองค์ ออกนอกกรอบแล้วก็ออกนอกขอบเขตที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเอาไว้ กับความร่ำรวยของเขา นั่นคือความ เหินห่างจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากการไม่ภักดีต่อพระองค์ เพราะฉะนั้น ความแตกต่างที่เรามีอยู่ ขอให้เราภูมิใจและก็พึงพอใจ กับสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา หรือในหมู่บรรดาพี่น้องของเราเองบางคนมีฐานะที่ดีกว่าบางคนอาจจะด้อยกว่า แต่เกิดความอิจฉาริษยากันเกิดขึ้นในหมู่พี่น้องของตัวเอง ฉะนั้น อิสลามกำลังบอกให้เรารู้ว่า อย่าได้อิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน อย่าได้ มองคนอื่นว่า ได้ดิบได้ดีและพยายามที่จะขัดขวางไม่ให้เขาได้ดิบได้ดีนั่นคือ ไม่ใช่รูปแบบของอิสลามแต่อิสลามสอนให้เราได้รู้ว่า ให้หัวใจของเราเป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราทำให้หัวใจของเราปราศจากการอิจฉาริษยาให้ได้ ถ้าว่าวันนี้เราทำได้แล้ว เราจะภาคภูมิใจแก่ตัวเราว่า เราเป็นคนหนึ่งที่เราจะไม่อิจฉาริษยาต่อใคร เพราะมนุษย์ มีการอิจฉาริษยาอย่างแน่นอนขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะหาวิธีการปกป้องไม่ให้หัวใจของเรามีการอิจฉาริษยาอย่างไร เราก็ต้องมาดูวิธีการ ที่อิสลามได้บอกให้แก่เรา ประการที่หนึ่งอิสลามบอกว่า จงพอใจ ในการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้ประการสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าว่าวันนี้เรารับได้กับสภาพของเราที่เราเป็นอยู่ ไม่ว่าจะจนขนาดไหนก็ตาม ไม่ว่าเราจะอยู่ในปานกลางในฐานะปานกลางหรือร่ำรวยจนกระทั่ง มหาศาลก็ตาม นั่นคือการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺกำหนดไว้แล้วให้แต่ละบุคคล ซึ่ง ในอดีตที่ผ่านมาบางคนอาจจะ มีความลำบากมีความยากจน มุมานะทำมาหากินขยันทำงานจนกระทั่ง ได้มีริสกีมากมาย เปลี่ยนฐานะตัวเองจากความยากจนมาสู่ความร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย มีที่ดินมากมาย นั่นคือการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน เพราะความพึงพอใจที่อัลลอฮ์ให้ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ให้เรานึกอยู่เสมอว่า สิ่งใดที่อัลลอฮ์กำหนดให้เรา สภาพของเรา อัลฮัมดุลิลลาห์นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว แต่เราไขว่คว้า พยายามที่จะ หามาให้ได้สิ่งที่ดีกว่าเราก็ทำได้ นั่นขึ้นอยู่กับ การตอบรับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่เท่านั้นเอง ประการที่สอง ให้เรา รู้สึกขอบคุณในความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่เรา หลายๆอย่าง ถ้าหากว่าเรานับหรือคำนวณแล้วเนี่ย เรานับไม่ได้เลย กับชีวิตของเรากับความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้แก่เรา ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของดุนยาแล้วแล้วก็ ให้เรามองคนที่ต่ำกว่าเรา เราอย่ามองคนที่สูงกว่าเรา และเราจะ หมดโอกาสหรือหมดกำลังใจที่จะ เดินไปข้างหน้า ถ้าว่าวันนี้ ในเรื่องราวของดุนยา กับชีวิตของตัวเราเนี่ยเรามองคนที่ต่ำกว่าเราดูแล้วว่า มีคนที่ต่ำกว่าเราอีกมากมาย ที่เขาแย่กว่าเรา เขายังต่อสู้ชีวิตในดุนยาได้ เขายังมุมานะ ทำมาหากินในดุนยาได้ นี่คือสิ่งที่อิสลามบอกไว้ให้กับเราว่ามุสลิม อย่าดูคนที่เหนือกว่าในเรื่องของดุนยา ให้ดูคนที่ต่ำ ให้ดูคนที่ด้อยกว่าเราในเรื่องของดุนยาและเราจะมีกำลังใจต่อสู้ในเรื่องของดุนยา ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของอาคิเราะห์ เรื่องของโลกหน้าเรื่องเรื่องของความดีให้เรามองคนที่สูงกว่าเรา มองคนที่ เขามุมานะทำแต่ความดีให้เรา เป็นเหมือนดังเขา เรามองคนที่เขามีทรัพย์เขาชอบบริจาคเขาชอบช่วยเหลือ เขาชอบสนับสนุน เรามองดูว่าเขาทำอย่างไรและเราก็พยายามที่จะ เปลี่ยนสภาพตัวเราไปสู่สิ่งนั้นให้ได้ และเราจะมีกำลังใจเพื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะเป็นมือบนให้กับพวกเขาเหล่านั้น เพื่อว่าสักวันหนึ่งเรามีโอกาสที่จะหยิบยื่น ทรัพย์ของเราที่เราณตอนนี้เรายังไม่มี แต่ในวันข้างหน้าอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์อาจจะให้เรามีก็ได้ และเราก็จะเป็นมือบน ช่วยเหลือ สิ่งต่างๆที่เขาต้องการ นั่นก็เป็นได้เช่นเดียวกัน นั่นในเรื่องของอาคิเราะห์ให้เรามองคนที่สูงกว่าอย่ามองคนที่ต่ำกว่าให้เรามองคนที่เขาทำดีและเราก็พยายามที่จะ ทำตัวของเราให้เหมือนกับเขา เราเห็นคนหนึ่งพยายามที่จะเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาเราก็พยายามทำตัวของเราให้เป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะรู้ในเรื่องราวของศาสนา ประการต่อมา นึกถึง เคล็ดลับแล้วก็ฮิกมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ คุณงามความดีแก่เราในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ โดยในแต่ละคนอัลลอฮ์ให้ไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่เท่ากัน บางคนได้ริสกีเยอะบางคนได้น้อย บางคนชีวิตมีแต่ความลำบากมีแต่ความทุกข์ยาก บางคนชีวิตมีแต่ความเจ็บปวด มีแต่ป่วยไข้ความยากลำบากมาเยือน นั่นคือวิถีชีวิตที่มีความแตกต่างกันแต่เรา มองดูว่านี่คือฮิกมะห์ที่อัลลอฮ์ให้ถ้าหากว่าวันนี้เราจน แล้วอัลลอฮ์ให้เรามีเงินเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ ละเมิดและฝ่าฝืนต่อพระองค์ก็ได้ในเมื่อเรามีเงินทรัพย์สินมากมาย และประการสุดท้าย ให้เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอดุอาต่อพระองค์ให้เรา พ้นจากการอิจฉาริษยา ให้เราขออยู่เสมอ ใน ซูเราะห์อัล ฮัซัด พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะมินชัรริฮาซิดินอิซาฮัซัด ขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากการอิจฉาริษยาของผู้ที่อิจฉาริษยา ฉะนั้นวันนี้หน้าที่ของเราดุอาแล้วก็ ขอให้ตัวของเราเป็น คนที่หัวใจที่บริสุทธิ์จากการอิจฉาริษยา ขอดุอาขอเยอะๆขอหลายๆครั้งเพราะอิจฉาริษยามัน จะเกาะกินความดีของเราทั้งหมดที่เราได้สะสมเอาไว้ ดุอาอีกบทหนึ่งบอกว่า มาชาอัลลอฮ์ตะบารักัลลอฮ์ ถ้าหากว่าอันนี้คือพระประสงค์ของพระองค์ขออัลลอฮ์ให้ความ โปรดปรานแก่เขาด้วยเถิด มาชาอัลลอฮ์ตะบารักัลลอฮ์ ถ้าหากว่าอันนี้ เป็นพระประสงค์ของพระองค์แล้ว ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความจำเริญให้ความโปรดปรานแก่เขาด้วยเถิด นี่คือสิ่งที่เรา อวยพรซึ่งกันและกันถ้าหากว่าวันนี้เราเห็นคนหนึ่งได้ดี ร่ำรวย ทำมาหากิน แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาชาอัลลอฮ์ตะบารักัลลอฮ์ ถ้าหากว่าอันนี้เป็นพระประสงค์ของพระองค์แล้ว ขอเราให้ความจำเริญให้ความโปรดปรานแก่เขาด้วยเถิด นี่คือสิ่งที่เรา ป้องกันได้ สิ่งที่เรา ปกป้องได้ให้แก่ตัวของเราไม่ให้มีการอิจฉาริษยาเกิดขึ้นในหัวใจของเรา ถ้าว่าวันนี้หัวใจของเรา สะอาดบริสุทธิ์ และเรากลับไปหาอัลลอฮ์กลับไปด้วยกับหัวใจที่สะอาดบริสุทธิ์ อิลลามันอัตัลลอฮ์บิกอลบิสซาลีม คนที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ก็คือคนที่กลับไปด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ ไม่มีการอิจฉาริษยาคนหนึ่งคนใดทั้งสิ้น ทำแต่คุณงามความดี สะสมคุณงามความดีจนกระทั่ง เป็นคุณงามความดีมากมายในวันนั้น โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ตัดทอนไม่ได้ริบรอนแต่อย่างใด แต่สิ่งต่างๆที่มันจะเกาะกินความดีหนึ่งในนั้นก็คือการอิจฉาริษยานั่นเอง ถ้าว่าวันนี้หัวใจของเรา ปราศจากการอิจฉาริษยาแล้วไซ ความดีของเราก็ยังคงอยู่แก่ตัวเราจนกระทั่งเรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับไปด้วยกับสิ่งดีๆที่เราสะสมเอาไว้ก็ขอฝากไว้เท่านี้อะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลซัมวัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรอฮีม